ค่ำคืนนี้ ก่อนที่เราจะล้มตัวลงนอนในอู่ทะเลบุญ ให้เรานึกจดจ่อ ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ณ ตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แล้วเราก็ล้มตัวลงนอนก็ให้เรานึกว่าเรากำลังนอนในอู่ทะเลบุญบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจริงๆ ให้เรามีความรู้สึกนึกคิดเช่นนี้ แล้วเราก็นึกถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แล้วทำเมตตาอโหสิกรรม ให้รับอภัยอโหสิกรรมกับตัวเองกับทุกท่อทานบุญของนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วน ให้ความรักความเมตตาเอื้ออาทรความปลอดภัย ให้อโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วน แล้วเราก็นำบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับทุกท่อทานบุญของเรา และทุกท่อทานบุญของนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วน ที่เป็นบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราก็นึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งคืนที่เรายังไม่หลับก็ให้เรานึกว่าเราจะไม่หลับ เราจะไม่หลับ ในขณะที่เราไม่หลับ เป็นความโชคดีที่สุด เราก็ทำเมตตาอโหสิกรรมไปเรื่อยๆ แล้วก็นึกถึงบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ว่าบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนมาที่ท่อทานบุญของเราทุกท่อทานบุญ และทุกท่อทานบุญของนิพพานทำบุญทั้งหมด เราก็จะมีความสุขความสำเร็จยิ่งๆขึ้นยิ่งขึ้นตลอดทั้งคืน ในขณะที่เรารู้สึกตัวลืมตาขึ้นมา เราก็ให้เรารับรู้ว่าเรายังอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราก็จดจ่อต่อไป ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ณ ตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แล้วเราก็ทำเมตตาอโหสิกรรม นึกถึงบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดให้ได้ตลอดเวลา เราทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ตื่นมาตอนไหนนั่งนอนยืนเดิน หลับตาลืมตาเราก็ให้นึกว่าเราอยู่ณตำแหน่งอู่ทะเลบุญบารมี 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร และทำจดจ่ออย่างต่อเนื่อง ด้วยการนึกถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ณ ตำแหน่งอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรารับรู้ถึง BARAMI 30 ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดให้ได้ตลอดเวลา เราจะพบแต่ความสุขความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นตลอดเวลาทั้งนั่งนอนยืนเดิน หลับตาลืมตา ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นทุกทุกท่าน ทุกทุกท่านนะคะ กราบอนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ